รายการนี้ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนและพันธมิตรของพันธกิจจอยซ์ ไมเออร์
คุณไม่จำเป็นต้องใช้ชีวิตอยู่ในความรู้สึกผิดหรือถูกกล่าวโทษตลอดเวลาและกลัวตลอดว่าคุณจะทำให้พระเจ้าผิดหวัง ในความเป็นจริงฉันบอกคุณได้เลยว่าพระเจ้าพอพระทัยคุณคุณอาจจะบอกไม่ไม่ไม่จอยส์คุณไม่รู้ว่าฉันทำอะไรมาบ้างไม่มีทางที่พระเจ้าจะพอพระทัยฉันฉันไม่ได้บอกว่าพระเจ้าพอใจกับทุกอย่างที่คุณทำลงไป แต่พระเจ้าพอใจในตัวคุณ ขอบคุณที่ร่วมกับเราในรายการชีวิตเปี่ยมสุขทุกวันฉันรักพระวจนะเพราะมันเปลี่ยนแปลงชีวิตฉัน และทำให้ฉันเข้มแข็งและฉันเชื่อว่าคุณก็ชอบพระวจนะเช่นกันเพราะถ้าไม่วันนี้คุณคงไม่อยู่กับเราที่นี่วันนี้เราจะพูดถึงความเชื่อกันต่อหลังจากที่เราได้เริ่มไปแล้วเมื่อวานนี้เรื่องความเชื่อ ฉันได้แบ่งปันเรื่องของอับราฮัมและที่ พระเจ้าบอกว่าเขาจะเป็นบิดาของชนหลายชาติทั้งที่เขาเองไม่มีลูกแม้แต่คนเดียวที่เขาและภรรยาแก่เกินกว่าจะมีลูกได้แต่เขาก็ยังเชื่อในพระเจ้า และการที่เขาเชื่อในพระเจ้าพระคัมภีร์บอกว่าพระองค์ทรงถือว่าเป็นความชอบธรรมแก่ท่านและท่านได้ถือว่าเป็นบิดาแห่งความเชื่อ พระคัมภีร์ที่ยอดเยี่ยมในยอห์นบทที่6พวกเขาถามว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างถึงจะทำงานของพระเจ้าได้ฉันคิดว่านั่นเป็นคำถามที่เราทุกคนมีเราอยากให้พระเจ้าพอพระทัยถ้าคุณรักพระเจ้าคุณก็อยากให้พระองค์พอพระทัยแล้วเราต้องทำอะไรล่ะและถ้าคุณไม่รู้ว่าพระคัมภีร์บอกว่ายังไงมันก็จะให้ข้อควรทำเป็นแถวยาวสารพัดอย่างที่มัน จะสรรหามาบอกคุณได้เพื่อให้พระเจ้าพอพระทัยรวมถึงการเป็นคนสมบูรณ์แบบและไม่ทำอะไรผิดพลาดเลยแต่คุณรู้ไหมถ้าเราเป็นคนที่สมบูรณ์แบบและไม่ทำผิดพลาดเลยเราก็ไม่ต้องการพระเยซูฉะนั้นเราทุกคนมีจุดแข็งแต่ว่าเราทุกคน เราทุกๆคนก็มีข้อด้อยด้วย เราทุกคนทำผิดเราต้องการการให้อภัย และขอบคุณพระเจ้าที่สิ่งนี้มีให้เราเสมอความเมตตาของพระเจ้าเป็นของสดใหม่ทุกๆวันทุกๆวันและหากตอนนี้คุณรู้สึกถึงความผิดบางอย่างของคุณบางอย่างที่คุณ ยังยื้อยุดต่อสู้กับมันหรือบางสิ่งที่คุณยังรู้สึกผิดอยู่ พระเจ้าต้องการให้คุณเอื้อมมือหาพระองค์กลับใจจากบาปนั้นพูดเรื่องนั้นกับพระองค์ยอมรับผิดบอกเรื่องนั้นกับพระองค์พระองค์ทรงรู้อยู่แล้วฉันไม่รู้ว่าทำไมเราพยายามปกปิดความลับนี้ไว้จากพระเจ้าพระองค์ทรงรู้ทุกอย่างและการกลับใจหมายถึงการเต็มใจที่จะหันออกไปจากสิ่งนั้นและเดินในเส้นทางใหม่ ทิ้งสิ่งเหล่านั้นวันนี้เลยหยุดลากมันไปไหนต่อไหนกับคุณได้แล้ว วันนี้เป็นวันใหม่และพระเจ้าก็มีสิ่งใหม่ๆให้กับคุณเปาโลบอกสิ่งหนึ่งที่สำคัญสำหรับเขาก็คือลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมา แล้วโน้มตัวไปยังสิ่งที่อยู่เบื้องหน้าฉะนั้นหากไม่มีความเชื่อก็ไม่สามารถทำให้พระเจ้าพอพระทัยใครก็ตามที่เข้ามาหาพระองค์จะต้องมีความเชื่อในบางสิ่ง ฮีบรู 11 ข้อ 6 เราเชื่อว่าพระองค์ดำรงอยู่ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนพระเจ้าก็อยู่ที่นั่น พระองค์อยู่ทุกที่ตลอดเวลา แล้วคุณก็เชื่อด้วยว่าพระองค์เป็นผู้ประทานบำเหน็จ ฉันดีใจมากที่พระเจ้าเป็นผู้ประทานบำเหน็จที่พระองค์ทรงแสนดี ทรงเป็นผู้ประทานบำเหน็จแก่ผู้ที่แสวงหาพระองค์ ซึ่งสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ตอนนี้คุณได้ใช้เวลา ศึกษาและฟังพระวจนะคำของพระเจ้า นั่นคือการแสวงหาพระองค์ อธิษฐานก็เป็นส่วนหนึ่งของการแสวงหาพระเจ้า อยากรู้น้ำพระทัยของพระเจ้าก็เป็นการแสวงหาพระเจ้า ฉะนั้นคุณเชื่อว่าพระองค์เป็นผู้ประทานบำเหน็จ พระองค์จะประทานรางวัลให้แก่คุณ เพราะคุณได้ใช้เวลาแสวงหาพระองค์ ความเชื่อของเราต้องอยู่ในพระเจ้าผู้เดียว ไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่คนอื่น ไม่ใช่เงินทอง ไม่ใช่ธนาคาร เราใช้สิ่งต่างๆเหล่านั้น เราวางใจในสิ่งเหล่านั้น แต่ความเชื่อของเราเท่านั้นที่ต้องอยู่ในพระเจ้า แล้วอะไรล่ะที่พระเจ้าต้องการให้เราเชื่อ เราได้พูดถึงสิ่งเหล่านี้ไป 2-3 อย่างแล้ว เชื่อว่าพระองค์ทรงดำรงอยู่ และเป็นผู้ประทานรางวัลให้กับผู้ที่แสวงหาพระองค์ พระองค์ต้องการให้เราเชื่อว่าพระองค์ทรงแสนดี คุณอาจจะพูดว่าอ้าว แล้วถ้าพระเจ้าทรงแสนดี ทำไมสิ่งไม่ดีต่างๆถึงเกิดขึ้นกับคนที่ดีได้ล่ะ คุณรู้ไหมมันมีคำตอบมากมายที่จะตอบคำถามนี้ และมันก็ไม่มีคำตอบให้กับคำถามนี้เลยด้วย มีคนดีมากมายที่ล้มป่วย คนดีๆที่เสียชีวิต คนดีที่เกิดอุบัติเหตุ และก็มีคนที่ไม่ดีเหมือนจะได้รับการอวยพรมากมาย บางครั้งก็อาจจะมากเกินควรด้วยซ้ำ แต่สิ่งที่ฉันรู้ก็คือ ฉันหยุดพยายามหาคำตอบให้กับสิ่งเหล่านี้มานานแล้ว สุภาษิตบทที่ 3 บอกว่า จงวางใจในพระยาเวห์ด้วยสุดใจของเจ้า และอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง อย่าคิดว่าคุณฉลาดพอที่จะไขปริศนาเหล่านี้ได้ โยบพยายามหาเหตุผลว่าทำไมสิ่งเหล่านี้ถึงเกิดขึ้นกับเขา และเขาก็ถามพระเจ้าว่าทำไมอยู่หลายครั้ง คุณรู้ไหมที่น่าสนใจคืออะไร พระเจ้าไม่เคยตอบคำถามนั้นเลย แต่พระองค์ทรงนำเขาถามเขาให้เขาได้คิดว่า หากเจ้าคิดว่าเจ้าฉลาดก็ช่วยตอบคำถามเราหน่อย แล้วพระองค์ก็ถามสิ่งต่างๆ เช่น เจ้าเก็บสายฟ้าไว้ที่ไหน เจ้าเก็บฝนไว้ที่ไหน เจ้าสร้างโลกนี้ใช่ไหม ฉันหมายถึง มีสิ่งเดียวที่ฉันรู้คือพระเจ้าทรงรักเราและทรงดูแลเราและเหตุการณ์ทุกอย่างร่วมกันก่อผลดีแก่คนที่รักพระเจ้า ฉันไม่สามารถให้คำสัญญากับคุณว่าหากคุณรับใช้พระเจ้าคุณจะไม่เจอกับอะไรที่คุณไม่ชอบหรือเจอกับสิ่งที่ไม่ยุติธรรม แต่ฉันสัญญากับคุณได้ว่า พระเจ้าจะนำสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านั้นมาทำให้เกิดผลดีกับคุณหากคุณเชื่อว่าพระองค์จะทำ จงเชื่ออยู่เสมอว่าพระเจ้าแสนดีไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าสิ่งนั้นจะแย่หรือเศร้าขนาดไหนไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นให้เราเชื่อเชื่อและเชื่ออยู่เสมอ ว่าพระเจ้าทรงแสนดี สิ่งหนึ่งที่ซาตานต้องการให้เราเชื่อ นั่นก็คือพระเจ้าไม่ได้รักเรา และพระองค์ไม่ดี ฉะนั้นพระเจ้าต้องการให้เราเชื่อว่าพระองค์ทรงแสนดี เอเฟซัสบทที่2ข้อ10เป็นข้อที่เยี่ยมยอดและฉันชอบมากบอกว่า เพราะว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ ลองคิดดูสิ พระเจ้าสร้างคุณด้วยพระหัตถ์ของพระองค์ในท้องแม่ของคุณ คุณไม่ใช่ความบังเอิญ มันไม่ใช่การตัดสินใจของคนอื่นที่ต้องการคุณ คุณอยู่ที่นี่เพราะพระเจ้าต้องการคุณ และถึงแม้ไม่มีใครต้องการคุณ พระเจ้าต้องการคุณ เพราะว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ ที่ทรงสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์ฉันชอบมากคุณรู้ไหมต้นฉบับของการทรงสร้างในสิ่งที่เราควรเป็นถูกเปลี่ยนไปหมดเพราะความบาป แต่ในพระคริสต์เราได้เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่ที่บอกว่าทรงสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์บังเกิดใหม่ เพื่อให้เราทำการดี ซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ก่อนแล้วเพื่อให้เราดำเนินตาม ฉะนั้น พระเจ้ามีแผนการที่ดีสำหรับคุณพระเจ้ามีแผนงานที่ดีสำหรับคุณ เป็นสิ่งที่พระองค์ทรงเตรียมไว้ก่อนแล้ว ที่พระองค์ทรงเตรียมไว้ก่อนหน้าเวลา เพื่อให้เราดำเนินตาม ฉันชอบตรงนี้การดำเนินชีวิตที่ดี ที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้ให้เราพร้อมให้เราดำเนินตามรู้อะไรไหมพระเจ้ามีแผนงานที่ดีไว้ให้คุณพระองค์มีชีวิตที่ดีไว้ให้คุณ ยังไงก็ตามชีวิตที่ดีไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีอะไรยากลำบากเลยฉันจำได้ว่าเคยฟังเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เธอเพิ่งผ่านอะไรบางอย่าง ที่ร้ายๆมาคือมันเป็นเรื่องที่แย่มากสิ่งไม่ดีเหล่านั้นได้เกิดขึ้นกับเธอเป็นสิ่งที่ดูแล้วมันไม่ยุติธรรมและ ชีวิตของเธอก็ดูลำบากเธอประสบอุบัติเหตุ ต้องนั่งรถเข็น เป็นอัมพาต ฉะนั้นแทบทุกอย่างที่เธอทำจึงยากไปหมดแต่เธอกลับบอกว่าเธอมีชีวิตที่ยากแต่ดีฉันชอบตรงนี้ ฉันไม่ได้บอกว่าชีวิตของฉันง่ายนะแต่ชีวิตฉันก็ดีด้วย ชีวิตฉันเริ่มต้นด้วยการถูกล่วงละเมิดจากพ่อตัวเองจนกระทั่งฉัน อายุได้18ปี การแต่งงานครั้งแรกของฉันก็ล่มไม่เป็นท่าเพราะสามีฉันไปนอนกับผู้หญิงอื่นตลอดเวลา เขาไม่ยอมทำงานไม่ได้ดูแลฉัน แล้วฉันก็เป็นมะเร็งเต้านมเมื่อ35ปีก่อนคือมีสิ่งยากลำบากเกิดขึ้นในชีวิตฉันแต่เมื่อฉันมองดูชีวิตฉันก็มีสิ่งที่ดีด้วย คุณรู้ไหมว่าทำไมเพราะพระเจ้าทรงแสนดีและเพราะพระองค์ทรงนำสิ่งเหล่านั้นมาทำให้เกิดเป็นสิ่งดีสำหรับผู้ที่ยืนหยัดในความรักของพระองค์ คุณต้องรักพระเจ้าผ่านความยากลำบากคุณต้องรักพระองค์มากเท่ากันเวลาที่คุณอยู่บนยอดเขาและอยู่ในหุบเขาด้วย ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่8พระเจ้าบอกชนชาติอิสราเอลว่าพระองค์ทรงนำพวกเขาตลอดเส้นทางพระองค์ทรงนำเขาในถิ่นทุรกันดารอยู่40ปีเพื่อทำให้เขาถ่อมใจ เพื่อจะทดสอบและดูว่าเขาจะรักษาพระบัญญัติของพระองค์ไหมซึ่งมันมีทางที่สั้นกว่านั้นด้วยที่จริงแล้วใช้เวลาเพียง11วันเท่านั้น จากอียิปต์ไปดินแดนแห่งพันธสัญญา แต่พวกเขาใช้เวลา40ปีสำหรับเส้นทางอันสั้นนี้ และเมื่อพวกเขามาเผชิญกับทะเลแดงที่ดูเป็นสถานการณ์ที่เป็นไปไม่ได้มันมีเส้นทางที่สั้นกว่าที่พระองค์จะนำพวกเขาไปได้แต่พระองค์ไม่ได้นำเขาไปทางนั้นพระองค์นำเขาไปทางที่ไกลกว่าและยากกว่า ตอนนี้ฉัน อาจกำลังพูดกับบางคนที่คุณรู้สึกเหมือนว่าคุณกำลังอยู่ในเส้นทางที่ยาวและแสนยากอย่างนั้นถ้าคุณอยากให้มารอารมณ์เสียให้คุณพูดทุกๆวันวันละ20ครั้งก็ได้ว่าพระเจ้าทรงแสนดี พระเจ้าทรงแสนดี เพราะมารไม่อยากให้เราคิดว่าพระเจ้าทรงแสนดีมันต้องการให้คุณมองทุกความผิดหวัง ไม่ยุติธรรมที่เคยเกิดขึ้นกับคุณและพูดว่าเห็นไหม ถ้าพระเจ้ารักฉันจริงสิ่งเหล่านี้ก็จะไม่เกิดขึ้นอย่าพูดเป็นอันขาดว่าถ้าพระเจ้ารักฉันจริงพระเจ้ารักคุณ และฉันจะบอกกับคุณตอนนี้เลยว่าไม่ว่ากำลังมีอะไรเกิดขึ้นในสถานการณ์ชีวิตของคุณพระเจ้ารักคุณ และพระองค์มีแผนการที่ดีสำหรับชีวิตคุณคุณบอกว่ามันคงจะดีถ้าสิ่งเหล่านั้นมาถึงเร็วๆแต่ คุณกำลังจะถึงแล้วเพียงแต่อย่าล้มเลิก หรือยอมแพ้ พระเจ้าต้องการให้คุณเชื่อว่าพระองค์ใจดีมีเมตตาและเป็นผู้ให้อภัย โอ้โหการให้อภัยนั้นช่างดีจริงๆไม่มีความบาปไหนที่คุณทำไปที่พระเจ้าจะยกโทษให้คุณไม่ได้ยกเว้น บาปเดียวที่พระคัมภีร์บอกไว้นั่นคือการพูดหมิ่นประมาทต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ และหากคุณดูรายการวันนี้อยู่คุณก็ไม่ต้องกังวลอะไรคุณไม่ได้ทำความบาปนั้นเพราะคนเดียวที่สามารถทำความบาปที่ไม่สามารถอภัยได้นั้นคือผู้ที่ติดสนิทใกล้ชิดเข้มแข็งและมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าแต่ทำอย่างตั้งใจโดยการหันหลังให้พระองค์ และบอกว่าฉันไม่อยากเกี่ยวข้องกับพระเจ้าแล้วซึ่งนั้นไม่ใช่คุณเพราะคุณกำลังแสวงหาพระเจ้าอยู่ที่นี่ เราทุกคนทำบาป และเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้าแต่ฟังให้ดีในโรมบทที่2ข้อ23และ24เพราะว่าทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า และทุกคน <laughs> ฉันชอบคำนี้ทุกคน แต่พระเจ้าทรงมีพระคุณ ให้เขาเป็นผู้ชอบธรรมโดยไม่คิดมูลค่า โดยที่พระเยซูคริสต์ ทรงไถ่เขาให้พ้นบาปแล้วคุณรู้ไหมการได้รับการไถ่คืออะไรคือการที่ได้ถูกซื้อกลับมา พระเยซูได้ซื้อเราด้วยพระโลหิตของพระองค์ พระองค์ซื้อเรากลับมาสู่แผนการความตั้งใจแรกสำหรับทุกสิ่งที่ทรงสร้าง ที่ศัตรูได้ขโมยไปเมื่อมันล่อลวงอาดัมกับเอวาและพวกเขาเชื่อมัน และผู้ชอบธรรมล่ะคืออะไรคือการถูกเปลี่ยนให้เป็นคนที่ไม่เคยทำบาปเลยคุณไม่จำเป็นต้องใช้ชีวิตอยู่ในความรู้สึกผิดหรือถูกกล่าวโทษตลอดเวลาและกลัวตลอดว่าคุณจะทำให้พระเจ้าผิดหวัง ในความเป็นจริงฉันบอกคุณได้เลยว่าพระเจ้าพอพระทัยคุณคุณอาจจะบอกไม่ไม่ไม่จอยส์คุณไม่รู้ว่าฉันทำอะไรมาบ้างไม่มีทางที่พระเจ้าจะพอพระทัยฉันฉันไม่ได้บอกว่าพระเจ้าพอใจกับทุกอย่างที่คุณทำลงไป แต่พระเจ้าพอใจในตัวคุณ คุณรู้ไหมว่าฉันรู้ได้ยังไงเพราะคุณกำลังดูรายการนี้อยู่หากคุณไม่สนใจอะไรเกี่ยวกับพระเจ้าเลยคุณคงปิดหนีไปนานแล้ว และสำหรับบางคนคุณดูรายการเราแทบทุกวันและคุณทำมากกว่านั้นอีกที่คุณอ่านพระคัมภีร์หลังจากนี้ด้วยและคุณอาจจะเริ่มลุกขึ้นไปโบสถ์1ครั้งต่ออาทิตย์หรือบางครั้งก็2ครั้ง อย่าปล่อยให้มารโกหกคุณและบอกว่าพระเจ้าไม่พอพระทัยคุณพระเจ้าไม่โกรธคุณ และทุกๆความบาปที่คุณกลับใจทุกบาปที่คุณสารภาพ ที่คุณนำออกมาเปิดเผยและคุณยินดีจะหันหลังให้กับมันคุณบอกว่าก็ดีนะจอยส์แต่ฉันทำเรื่องโง่ๆนี่มา20กว่าครั้งแล้ว งั้นคุณรู้ไหมฉันก็เคยด้วยเหมือนกันแต่พระเจ้ามองเห็นหัวใจคุณ พระองค์รู้ว่าคุณไม่ได้อยากทำสิ่งเหล่านี้และ หนึ่งในปัญหาที่เรามักจะทำคือเราพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองทั้งที่เราควรจะพูดว่าพระเจ้าลูกเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้ ลูกวางใจให้พระองค์เปลี่ยนลูก หยุดพยายามเอาชนะจุดอ่อนของคุณด้วยตัวเองพึ่งพาพระเจ้าเชื่อว่าพระองค์จะเปลี่ยนแปลงคุณและทำให้คุณเข้มแข็งขึ้นฉันได้อธิษฐานกับพระเจ้าว่าขอพระเจ้าช่วยให้ลูกเข้มแข็งในส่วนที่ลูกอ่อนแอด้วย ซึ่งฉันก็มีอยู่ 2-3 เรื่องในชีวิต ที่ยังติดค้างอยู่จากชีวิตวัยเด็กซึ่งฉันต้องยืนหยัดต่อสู้ มันอยู่ทุกครั้ง ซึ่งสิ่งเหล่านั้นเป็นจุดอ่อนของฉัน และฉันอธิษฐานอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่แค่ตอนที่ฉันทำผิดพลาดไปและพระเจ้าให้กำลังกับฉันในเรื่องนั้น ในจุดที่ฉันอ่อนแอ ฉันชอบมาก เพราะว่าทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้าฉะนั้นทุกคนถึงเปลี่ยนไปให้เป็นผู้ชอบธรรมและถูกต้องต่อพระเจ้า ให้คุณเชื่อว่าพระเจ้าได้ทำงานที่ดีในตัวคุณ เชื่อว่าคุณไม่ได้เป็นอุบัติเหตุเชื่อว่าคุณมีคุณค่า และคุณมีเป้าหมายพระเจ้าได้วางแผนไว้สำหรับคุณ เชื่อว่าคุณมีพรสวรรค์ พระเจ้าได้ให้ของประทานและความสามารถแก่คุณ ที่คนอื่นไม่สามารถทำได้ดีอย่างที่คุณทำได้ คุณรู้ไหมว่าความเชื่อเป็นพลังที่เข้มแข็งมาก ฉันหมายถึงความเชื่อที่เปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆอย่างที่ฉันพูดไปเมื่อวานนี้ที่พระเจ้าต้องการทำ สิ่งต่างๆมากมายในชีวิตคุณแต่พระองค์จะไม่ทำหากคุณไม่เห็นพ้องกับพระองค์ ฉะนั้นตอนที่พระเจ้าตรัสในใจฉันว่าจะส่งฉันไปทั่วโลกเพื่อประกาศข่าวประเสริฐ คือมันเหมือนกับ อะไรที่เป็นไปไม่ได้เลย คุณไม่รู้หรอกว่าชีวิตฉันมันแย่ขนาดไหนตอนที่พระเจ้าบอกฉันว่าพระองค์ต้องการจะใช้ฉัน และฉันเชื่อจริงๆว่าพระองค์ให้ของประทานแห่งความเชื่อกับฉัน ที่จะเชื่อพระองค์แต่ละวันเรามีความเชื่ออยู่แล้วแต่หนึ่งในของประทานของพระวิญญาณคือความเชื่อและบางครั้งพระเจ้าจะประทานความเชื่อที่เหนือธรรมชาติให้คุณเพื่อเชื่อในบางสิ่งที่ ยากที่จะเชื่อว่าเป็นไปได้หากพระเจ้าไม่ได้ให้ความเชื่อนี้กับคุณที่จะเชื่อมัน และฉันเชื่อจริงๆว่ามันจะเกิดขึ้นจากนั้นพอฉัน เริ่มกลับมาดูตัวเองและฟังสิ่งที่คนพูดฉันคิดว่าไม่มันเกิดขึ้นไม่ได้แต่ฉันสลัดมันไม่ออกมันยังอยู่ตรงนั้นฉันรู้สึกว่าพระเจ้าจะทำให้มันเกิดขึ้นและแน่นอนพระองค์ก็ทำแต่ฉันต้องเห็นพ้องกับพระเจ้าก่อน มีอะไรที่พระเจ้าต้องการทำในชีวิตคุณมีอะไรบ้างที่พระเจ้าสัญญากับคุณอะไรที่มันดูวิเศษมากที่คุณบอกว่าฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ถ้างั้นคุณต้องเห็นพ้องกับพระเจ้าถ้าพระเจ้าบอกในพระวจนะนั่นคือความจริงถ้ามันเป็นความจริงกับคนอื่นมันก็เป็นจริงสำหรับคุณด้วย ฉันขอย้ำอีกครั้งหนึ่งถ้าพระเจ้าได้บอกในพระวจนะคำนั่นคือความจริงและถ้ามันเป็นความจริงกับคนอื่นมันก็เป็นความจริงสำหรับคุณด้วย ความเชื่อเป็นพลังที่มีอำนาจมันเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆเป็นการเปิดทางให้พระเจ้าทำงานในชีวิตเราเปิดทางให้พระเจ้าทำงานในชีวิตของผู้คน เมื่อคุณอธิษฐานเผื่อใคร มันจะเปิดประตูให้พระเจ้าทำงานในชีวิตของเขาพระเจ้าจะไม่เปลี่ยนให้เขาทำสิ่งที่ถูกแต่เป็นการเปิดโอกาสให้พระเจ้าทำงานในชีวิตของเขา มีคนหนึ่งที่ฉันกำลังอธิษฐานเผื่ออยู่ตอนนี้ขอพระเจ้าทำให้เขาใจอ่อนลงพวกเขามีใจที่แข็งกระด้างมากในใจของเขาแข็งกระด้างเพราะมีความยากลำบากเกิดขึ้นในชีวิตของเขา และคุณรู้ไหมหากคุณปล่อยให้หัวใจแข็งกระด้างเกินไปคุณจะมาถึงจุดที่คุณไม่สามารถเชื่อในพระเจ้าได้เลย และฉันเชื่อว่าพระเจ้าจะทำให้ใจเขาคนนี้อ่อนลงเมื่อคุณอธิษฐานจงเชื่อ และเห็นพ้องกับพระเจ้า ปลดปล่อยความเชื่อของคุณออกมา อย่าเอาแต่พูดว่าคุณมีความเชื่อแต่ ให้แสดงความเชื่อออกมาโดยการกระทำ นี่เป็นเรื่องเล็กๆที่น่ารักเป็นเรื่องของคนที่เดินบนเชือกขึง ชายผู้ท้าทายความตายที่ชื่อว่าบลอนเดน ผู้ยิ่งใหญ่ เขาได้เขย่าใจคนดูด้วยการท้าทายความตาย โดยการเดินข้ามน้ำตกไนแองการา เขาชี้นิ้วไปยังเชือกที่ขึงข้ามเหนือน้ำตกไนแองการาและด้วยความกล้าหาญ เขาตะโกนถาม ฝูงชนที่เข้ามาดูว่าใครเชื่อว่าผมสามารถดันล้อเข็นนี้ข้ามน้ำตกบนเชือกนี้ได้ มือหลายมือต่างก็ยกขึ้นใช่เราเชื่อพวกเราเชื่อพวกเราเชื่อ เขาก็เลยชี้ไปยังคนหนึ่งที่ยกมือขึ้นและท้าทายเขาบอกว่าถ้าคุณเชื่อจริงคุณก็ขึ้นมานั่งบนล้อเข็นนี้ด้วยสิ แล้วคุณรู้อะไรไหมไม่มีใครกล้าเลย พระเจ้าบอกให้เราเข้ามาหากเราตั้งใจจริงๆยอมรับว่าพระองค์เป็นพระผู้ช่วยและเริ่มต้นเดินในความเชื่อ กับพระองค์ คุณรู้ไหม เปโตร กับเหล่าสาวกอีก11คนพวกเขา อยู่ในเรือ กลางทะเลและพระเยซูก็เดินบนน้ำมาหาพวกเขา แล้วเปโตรผู้ที่มีหัวใจกล้าหาญเขาอยากจะเดินบนน้ำด้วย เขาบอกว่าพระองค์เจ้าข้าขอตรัสให้ข้าพระองค์เดินบนน้ำด้วย และพระเยซูบอกว่ามาเถิด เปโตรก็เดินออกจากเรือ และแน่นอน เขาเดินอยู่บนน้ำกระทั่งเขามองไปรอบๆก็เกิดความกลัวและเริ่มจมลงจนพระเยซูต้องเข้ามาช่วยเขาคุณรู้ไหมตอนนั้นมีผู้ชาย12คนแต่ทำไมมีคนเดียวที่เดินบนน้ำได้ ก็เพราะมีคนเดียวที่ยินดีจะเดินออกจากเรือ บางทีคุณอาจกำลังนั่งรอให้พระเจ้าทำทุกอย่างให้คุณแต่มีบางสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้คุณทำบางทีคุณต้องก้าวออกมา บางทีคุณอาจเป็นคนที่ต้องเข้าไปในรถเข็นนั้น ฉันได้ยินอีกเรื่องหนึ่งที่น่ารักเกี่ยวกับ ผู้ชายที่ตกจากภูเขาหรือตกจาก เหวสูงและระหว่างที่เขา ตกลงมาเขาก็คว้าจับกิ่งไม้ที่ยื่นออกมาจากภูเขาหินนั้นเขาห้อยตัวอยู่บนกิ่งไม้นั้น และเขาก็พยายามร้องตะโกนว่ามีใครอยู่ข้างบนนั้นบ้าง มีใครอยู่ข้างบนไหมพระเจ้าก็ตอบว่าเราอยู่ที่นี่ โอ้พระเจ้าช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย พระเจ้าตอบว่าปล่อยมือสิ ชายคนนั้นก็ถามว่ามีใครอื่นอยู่ข้างบนอีกไหม <laughs> บางครั้งเรามักจะเป็นอย่างนั้นรู้ไหมมันเหมือนกับว่าเราขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าแต่เราไม่ชอบเมื่อพระองค์ให้เราทำส่วนของเราด้วย คุณรู้ไหมว่าคุณจะต้องปล่อยมันไปแล้วให้พระเจ้าเป็นพระเจ้า คุณเปลี่ยนผู้คนไม่ได้คุณต้องมอบเขาให้กับพระเจ้าให้พระเจ้าเปลี่ยนเขา คุณไม่แม้แต่สามารถที่จะเปลี่ยนตัวคุณเองแน่นอนว่ามีบางสิ่งที่คุณทำได้จากการมีวินัยแต่คุณต้องร้องหาพระเจ้าช่วยลูกด้วยพระเจ้าเสริมกำลังลูกพระองค์เท่านั้นที่สามารถทำสิ่งที่ต้องทำในชีวิต ของลูก คุณปลดปล่อยความเชื่อของคุณและฉันชอบพูดว่าเราปล่อยความเชื่อของเราผ่านการอธิษฐาน ผ่านการพูด ผ่านการกระทำ คุณไม่อยากจะอธิษฐานเรื่องนึง แล้วกลับพูดในสิ่งที่ตรงกันข้าม และอย่างที่ฉันบอกบางครั้งคุณต้องเป็นคนนั้นที่จะก้าวออกมาจากเรือให้เรามาพูดถึงเรื่องการให้สักหน่อยนึง ในลูกาบทที่6ข้อ38จงให้เขา และพวกท่านจะได้รับด้วย แบบยัดสั่นแน่นพูนล้น ฟังตรงนี้เต็มหน้าตัก ของท่านเอาละเราต่างก็คือมีใครไม่ตื่นเต้นเมื่อได้ยินอย่างนี้บ้าง ยัดสั่นแน่นพูนล้นเต็มหน้าตัก คือสิ่งที่พระเจ้าจะให้คุณแต่คุณจะลืมส่วนก่อนหน้านี้ไม่ได้คือให้ คุณต้องให้และฉันก็ชอบอีก 2-3 อย่างที่เปาโลพูดไว้ ในจดหมายที่เขา เขียน ให้กับคนเหล่านั้นเขาบอกว่าถ้าหากพวกเขาได้สัญญาว่าจะให้ดังนั้นพวกเขาก็ต้องให้ตามที่ได้ให้คำมั่นสัญญาว่าจะให้นั้น แล้วเราทำอย่างนั้นบ่อยแค่ไหนที่เราให้คำมั่นสัญญาแม้แต่ในใจเรา ปีหน้าฉันอยากจะเพิ่มการถวายแต่พอปีหน้ามาถึงที่ตรงกับเวลาที่ไม่สะดวกเราก็เลยไม่ได้เพิ่มเงินถวาย หรือเราตั้งใจที่จะหมั่นถวายทรัพย์แต่พอลำบากจริงๆเราก็ล้มเลิกหรือเราตั้งใจที่จะเป็นหุ้นส่วนกับพันธกิจ ที่ได้ช่วยเหลือเราจริงๆที่เรามั่นใจเป็นอย่างยิ่งหรือเราตั้งใจถวายเงินแต่ละเดือนให้กับมิชชันนารีที่เราคิดว่าเขาตั้งใจทำงานเป็นอย่างดี คุณรู้ไหมพระเจ้าต้องการให้คุณมั่งคั่ง คุณบอกว่าฉันเสริมสร้างความเชื่อฉันขึ้นเพื่อความมั่งคั่งแต่คุณได้แบ่งปันไหมคุณทำส่วนที่พระเจ้าต้องการให้คุณทำหรือเปล่าคุณได้ถวายไหมพระเจ้าไม่ได้ต้องการเงินคุณแต่มันสำแดงความเชื่อเมื่อคุณถวาย รักษาความตั้งใจและคำพูดของคุณ ทำสิ่งที่คุณบอกพระเจ้า ว่าคุณจะทำ เราจะทำยังไงกับความเชื่อของเรามันมีไว้เพื่ออะไรมีไว้เพื่อเราจะได้สิ่งที่เราอยากได้อย่างนั้นเหรอโอ้พระเจ้าช่วยด้วยไม่ใช่ ผ่านมาไม่รู้กี่ปีที่ฉันใช้ความเชื่อของฉันเพื่อ อธิษฐานขอสิ่งที่ไร้สาระที่ฉันต้องการหรืออยากได้โอ้พระเจ้าขอสิ่งนี้ให้ลูกเพิ่มสิ่งนี้ให้ลูกเพิ่มสิ่งนั้นให้ลูก คุณรู้ไหมครั้งหนึ่งพระเจ้าตรัสในใจฉันเพราะฉันมีปัญหาเรื่องความรู้สึกถูกกล่าวโทษ คือมัน ติดตัวฉันมาตอนเป็นเด็กเพราะพ่อของฉันได้ล่วงละเมิดฉันและไม่รู้เพราะอะไรฉันรู้สึกว่าตัวเองเป็นต้นเหตุซึ่งมันไม่จริงฉันเป็นแค่เด็ก แต่ฉันรู้สึกผิดในสิ่งที่ พ่อทำกับฉันสิ่งที่เป็นความลับที่ฉันต้องเก็บมันไว้ตลอดดังนั้น ถึงแม้หลายปีผ่านไปหลังจากที่ฉันได้อยู่ห่างจากพ่อฉันได้เป็นคริสเตียนกระทั่งได้อยู่ในพันธกิจฉันก็ยังมีปัญหากับเรื่องความรู้สึกถูกกล่าวโทษนี้ และเมื่อฉันเริ่มเรียนรู้เรื่องความเชื่อฉันอยากจะบอกคุณว่าฉันไปโบสถ์อยู่หลายปีกว่าฉัน จะได้เรียนรู้ว่า ความเชื่อนั้นเป็นมากกว่าการเชื่อในพระเยซู แต่ความเชื่อคือแรงผลักดันที่พระเจ้า ใส่ไว้ในคุณโดยพระคุณที่คุณสามารถปลดปล่อยและมันจะช่วยให้คุณออกไปทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าต้องการให้คุณทำได้ ดังนั้นฉันหลงเชื่ออะไรหลายอย่างที่ฉันไม่จำเป็นต้องเชื่อเลยเพิ่มสิ่งนี้ให้ลูกเพิ่มสิ่งนั้นให้ลูกให้พันธกิจของลูกเติบโตพระเจ้าบอกว่ารู้ไหมถ้าเจ้าอยากท้าทายความเชื่อของเจ้ามากกว่านี้ก็จงดำเนินชีวิตที่หลุดออกมาจากการกล่าวโทษว้าว ว้าวฉันสงสัยว่ามีกี่คนที่ต้องการคำสอนวันนี้ รู้ไหมเมื่อคุณทำบางอย่างผิดและคุณขอให้พระเจ้าให้อภัยคุณ ถึงแม้ว่าคุณจะเชื่อว่าพระเจ้ายกโทษให้คุณแล้ว แต่หลายครั้งหากคุณไม่เข้าใจพระวจนะคำของพระองค์คุณก็จะยังรู้สึกผิดอยู่หลายวันหลายอาทิตย์บางครั้งก็หลายปี หลังจากที่คุณกลับใจแล้ว แต่เราควรต้องเชื่อและเข้าใจว่าเมื่อเรากลับใจต่อบาปและขอให้พระเจ้ายกโทษให้เรามันก็จะไม่มีการกล่าวโทษอีกต่อไปแล้ว โรมบทที่8ข้อ1บอกว่าเพราะฉะนั้นไม่มีการลงโทษคนที่ อยู่ในพระคริสต์ เพราะว่ากฎของพระวิญญาณแห่งชีวิตในพระเยซูคริสต์ได้ทำให้ท่านพ้นจากกฎแห่งบาปและความตาย